ที่นี่
ที่นี่เข่า
ที่นี่จักสอบนะ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง
800,000
800,000
เอาจ่ายไป 300,000
ผ่อนเอาบ่
ผ่อน
โอ้ วันนี้เอา
ไอ้นี่ก็เฮ็ดเวียกติ เฮ็ดแต่เฮือนอยู่ล้าๆ มันสิได้หยัง
<laughs> เอา ไปพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ว้า บ่ได้มาแต่หึงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับเฮือนซานน้องสายไหมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่พี่น้องเอ้ย พอดีมาแต่เมืองไชยบุรีพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยแวะมา อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่ ไป มาเลย มาเลย ไปพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญกับบ่าวป้องไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทางลงมาก่อน โดย
เฮ้ย เข้าทางใด
เฮ้ย เข้าทางไหนนี่ เข้าทางไหน ไป บุกถึงบ้านน้องสายไหมพี่น้องมื้อนี้เนาะ ว้าเด้อ เออ แล้วบ่าวบุญแล้วคือบ่มาเข้าพี่น้องนะ ป้า หมากกระถินแก่ เฮ้ย
โอ้ แวะกินหมากกระถินแก่ก่อน มีผู้ใจดีให้กินอยู่บ่
โอ้ คักแล้วอันนี้ ขอให้เด้อหมากกระถินนี่ ซื้อมาใส่ตำหุ่งนี่
ฮะ
สบายดี
เอ้า แขวมาใช้นี่
เอ้า แขวคือปง อ๋อ หมากกระถินมีแต่หมากแก่ๆ เนาะ คักแล้วหมากกระถิน
สบายดีป้าลุง
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย กินได้ใช่ไหม ฮะ
ฮะ เฮ็ด
กินได้ ไม้แม่นบ่นี่
ไม่แม่น ไม่แม่น โอ้ คักแล้วหมากกระถินนี่นะ พี่น้องเอ้ย มาพี่โด แก่บ่แหละ กองมาเลย ออกมา ออกมา ครับ เฮ้ยล่ะ โอ้ย
ถ้าขึ้นไปเอาได้
บ้า ตกเลย ตึม
ขมเลยเนาะ
ฮะ ขมบ่ เอ้า มันคือขม
มันแก่แห้ง
อ๋อ เป็นไง อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
มีแฮงอยู่
กำลังต้มหยังนี่
นึ่งก้อยใส่กับนั่น
อ๋อ นึ่งก้อย เห็นไหม เสียมาใส่ตำหุ่งก่อน มาแดงนี่
ผลงานนั่น
ใช่ปะ กินแล้วนี่บ่จะกันบ่ได้ มัน
ออกกินบ่
ออกกิน ทำให้เราได้แล้ววะ
บ่เห็นหน้าเลย บ่มีรถ
มึงเห็นนะ
บ่มีรถเห็นหน้า
เอ้า กินข้าวได้ใช่
ซื้อกิน
ซื้อกินบ่
ที่นี่เพิ่น
ที่นี่
ที่นี่เข้าเลย
ที่นี่จะสอบนะ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง อ๋อ 800,000
เอาจ่ายไป 300,000
ผ่อนเอาบ่
ผ่อน
โอ้
ผ่อนเอาเข้า
ผ่อนเอาเข้า น้องสายไหมพี่น้องเนาะ
ไถก็ไปเฮ็ดนา
ซื้อรถไถให้แหน่เด้
อย่า เว้าง่ายแท้เนาะ
ซื้อรถไถ โอ้ย
ยามมีเงินอยู่ว่าซื้อไถ
อ้าว ขอนำมัน FC เพิ่นพี่ละ
FC ขายให้เด้อรถไถ
นี่รถไถราคามีเท่าไหร่นะ
โอ้ ข้อยยังบ่จักนะ
มัน 80,000 เนาะบุญเนาะ
แม่น
อยู่หลักแปดนี่แหละเนาะ หลักเจ็ดนี่ได้บ่
7-8 หมื่นนะ
7-8 หมื่น
60,000 ก็มี แล้วแต่ยี่ห้อนะ
แล้วแต่ยี่ห้อ
อาจารย์
แต่ 80,000 นี่สละ
สีเกียร์บ่
แม่น
นาที
พระ
80,000 ก็ยังดีอะเนาะ
ปลาหนุก
ตัว 80,000 นี่ แล้วไถเฮือนนี่เราได้สับประตู เพิ่นบ่ให้บ่
ถามไปถามเลย เอาไปดู ไปมันนะ
มา
ไปอยู่มัน สู้ๆ ป้ามาวันนี้ลูกสาวเล่นใหญ่เนาะ เบิ่งแขวนะ
ยามเช้าเลย
อ้าย ยังคือเก่า แขวยังคือเก่า
โอ้ ยังอมเข่า ออกไปอมไปอมอยู่ ก็เชื่อที่เขาไปในเฮือนอัดประตูเนี่ย จะหลอกเนี่ย
เห็นปะ
ไว้ ไว้ออก
ขอเต้นบนนอน
หึ
ขอเต้นบนนอน
ยังก็
เต็มเลย ไปหาใส่กันเลย
เขาโรงเรียนบ่ เลิกแล้วบ่โรงเรียนน่ะ
เข้าเลยเด้
เข้าละ
โดยแล้วว่ะ
บ่ได้มาเด้อ
ไปโรงเรียน
บ่ได้มาเด้อ อึ้งเด้อบ่เนี่ย
เออ เออ เด้อ
ลืมแล้วติ
มันมาถึงน้องสายไหมเออเลยแล้วพี่น้องกันเนาะ
จำกันได้อยู่บ่เนี่ย
ได้
ข้อยชื่อว่าจั่งใด
บ่าวทองใหญ่
บ่าวทองใหญ่
อะ ทองก็ใหญ่เนาะ เรากินหมูยอมา
กินหยังก็
กินหนู
กินหมู
ใหญ่พี่น้อง บ่แม่น บ่แม่นชื่อข้อย
บ่ได้ดี บ่ได้ดี แล้วชื่อหยัง
นะ ฮะเฮียเสียยัง
เอ้าถามเจ้าแล้วถามข่อยแล้วผม
เออผักกระหูอยู่
บ่เคยเห็นลาวเจ้าเห็นเนาะ
โมเห็นได้เฮือนเราสีชมพู
เอ้านี่คือผู้เคยโตแล้ว
อ่า
บ่ยังกันนี่
เบาเงา
ฮะ
ฮะ
เป็นของเราอยู่เลย
บ่จื้อบ่ยาวบ่ค่อยบ่จื้อ
เจ้าเคยมาอยู่ว่าซะ
มา
เอาเหรอมันยนต์เท่านึง
ตอนเฮ็ดเฮือนน่ะมาบุญธนวันท่านได้มาเนาะ
แม่น
ไพ่ขี่รถไปเมื่อกี้นี่
เอาบุญป่า
บาบุญบันป่า
กับมาป้อง
แล้วไปใส่
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
แม่น
เราคือว่าเขาเพิ่นข่อยเอาสิ
หือ
เราคือว่าเขาเพิ่นเจ้าเนาะ
เขาเนี้ย
ห้องน้ำแล้ว
เราถ่ายเสียงดัง
เข้าห้องน้ำ
เข้าโรงเรียนได้บ่นี่เข้าโรงเรียนนะบ่
เข้า
เรียนปหยังปหยังไหนแล้ว
ปสอง
ปสองมื้อนี้เข้าบ่มื้อนี้
เขาบ่เข้าแล้ว
แล้วแต่ อ๋อเด้อ พักกะดีเรียนหนังสือแล้วแต่ว่าซั่น
อืม
แล้วแต่มื้อนะเนาะ
ไปแนวโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะ
หือ
ไปแนวไหน
อ่ะก็ไปกระบอนกระโตยแหละ
ขี่ยังไป
เขียนนั่งไป
ขี่ยังไปโรงเรียน
ย่างไปบ่คือพอไปส่ง
ขี่รถจักร
อืม
ขี่จักรไปบ่
นั่งถอดก็ย่าง
อืมพอไปส่ง
โดยมันแมงเลย
บ่ได้มาแต่เหิงจนบ่อึ้งพี่น้องเนาะ
ลืมแล้ว
ลืมดอก อืมเป็นหกพี่น้องกลับมาวันนี้เนาะ
อืม
ตกไปทางของเพิ่นของเฮาเนาะ
อืม
เราว่าเฮาเพื่อจะได้เบิดหมู่ให้ไปทาง
นี่บ่
เรื่องของเพิ่นได้น่ะนั่นมันเพิ่นขาย70,000ขายขาว
<laughs>
กันลูก
หึ
70,000ไปซื้ออดีตนี่น่ะ
70,000
แม่น
อ๋อ
เพิ่นเป็นพี่น้องได้คนรู้จักกันเพิ่นมาอยู่
ลูกจะมีบะ
ดินเจ้าเองบ่อันขายของไผ
ดินลูกแล้วนี่ข่อยแห่งคักแล้วเนาะข่อยแห่งขายเลยดินข่อยเนาะ
ลูก 9 เดือน
อ๋อ
ลูกน้อยหรือลูกใหญ่
เพิ่นขายเพิ่นก็มาตั้งเสาไว้
เจ้าบ่ได้ให้
บ่
เดี๋ยวเจ้าแล่ลงไปโดน
เอาแล้วเลือกให้
อืม
บ่เดินหลังเลย
แล้วสื่อหยัง
เออ 70,000บ่
น้องเลี้ยว
20คูณ
ครับน้องวินเนอร์
น้องวินเนอร์
อ๋อ
เมียเลย
เพื่อนหลังเก่าอันนั้นเป็นเพื่อนไผนะ
เนี่ยไป
นั่นให้น้องเขาจะไปเฮ็ดเถียงนา
เมียเจ้าน่ะ
เนี่ยก่อนเนาะ
เออ
เพื่อนไผเพื่อนเจ้าบ่
ชื่อหยัง
ตะกี้เป็นของเจ้าบ่ตัวนั้นน่ะ
เป็นค่อยเฮือนแต่ว่าน้องเอาไปเห็นเถียงนาอยู่นา
สาวอินตา
อ๋อ
สาวอินตา
อ๋ออ๋อ
แต่คือกินเก่งแท้
โอเคโอเคพี่น้องเนาะมาเล่นน้ำน้องสายไหมมื้อนี้อ้าย
เจ้าบ่กินบ่
มาเยี่ยมมายามเพิ่น
เจ้าอยากท้องใหญ่กินได้หลายเลย
ไม่ยังอ่ะ
ท่วงไปเพิ่นสัมภาษณ์ข่อยคืนบัด
สัมภาษณ์จะคืนเอานั่งดีๆลูก
อืม
นั่งดีๆนั่งเครื่องยืนดี
เพิ่นสัมภาษณ์บ้าบัดคืน ถามบ่าวยาวแม่ที่เจ้าถามข่อย
ถามมาเลย
ถามว่า
เจ้าสิถามข่อยแนวใด หึ
ฮะ
ตกมาปีนี้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ตกปีนี้จะคือหล่อแท้
มีเงินให้หลายอยู่บ่บาด
บอกแท้
อืม
พอดี
อืม
ข่อยกับบ่าวนี่ไผหล่อกว่ากัน
ผู้นี้
ฮะ
ผู้นี้
ข่อยบ่
หล่อเบิด
ฮะ พอกลับไปกลับมาอีกแล้ว
อืม
อันหล่อเบิดคนเนาะ
อืม
กินหมากกระทินพี่น้องเนาะ
อืม
กินหมากกระเสด
มาเจอมาหยังนะ
หมากกระเสด
เอ้า
ปากมินปากมิน
แม่นบ่
อืม
ปากมินบ่
อืม
อยู่วัดเอิ้นหมากกระเสก บ้านเขาเอิ้นหมากกระทินเด้นี่
หาหมากกระเสด มินได้ปากนะ ที่
มินบ่
ปากมิน
ไผไปเอากอยมาใช้เอากอยมาใช้เบิ่ง
พา
พาเบิ่งกอยด้วย
ไปคุดไปเฮ็ดอยู่แล้วมันไป
อืม
แม่กอย
ใช่ด้วยโอ้
สมัครเงอะ
ใส่หมากอื้อพร้อม โอ้ไล่ยังกินกับข้าวมานี่
เด้อันนี้
กินกับกอยนี่ มันสิแซ่บบ่
แซ่บ
มันบ่แม่นแนว <laughs> กินข้าวกับกอยว่าดอกปะปะออกไปนอกพุ่นหมากกระเสกหมากกระทินแล้วกากินน้ำบ่ทันจนแก่พี่น้องเนาะ
เอาไปขายบ่สมัย
หึบ่พอสีคนซื้อดอกคำว่าตลาดเฮาอีดี
ไปขายห่านตำเนี่ย
ได้อยู่นะ
ห่านได้ขายตำเหรอปอกปอกไปขายครับ
แม่นอยู่พอได้อยู่เนาะเจ้า
ในเมืองแล้วเป็นนอกเขาเนาะ
แม่น
ในเมืองขายได้
กินเก่งเนาะเจ้าก็เนาะ
อืมเขามากแล้วมันไง
ฮะ
เขามาก
มากบ่
ที่นกกาบมันบ่
พอแท้เออข่อยกินคือกัน มันอ่อน
เปลือกมันน่ะ
หมากกะเฮ็ดหมากกะทินอ่อนนะ
เหรอเขากินเปลือกมันนะเปลือกมาเพื่อนร้านสีปตกเนาะ
แม่น
หลายปียังคือเก่าที่พ่วงต่องคือเก่า
แม่นไผเลือกสีชมพูนี่น้องไทไหมบ่
โดย
เป็นได้คือมัก
2 ปีอยู่ได้2 ปีแล้ว
พ่อไม่จิ้มแก้วใน
ได้แล้ว ยังเอาลงมาอีกเลย เรามักเลยพี่น้องเอ้ยบ่บุญเรามักเนาะ
จิ้มแก้วไหมคะ
มาแล้ว เพิ่นมาให้แล้ววะเนี่ย
ก็ออกมาเลย
เพิ่นมาให้บ่ เพิ่นมาให้บ่เอาไงไหม
แล้วบนโลกนี้เนาะนี่สกิด แล้ว
เอ๊ะ พอแล้ว
พอแล้ว
โอ้บอกว่าดอกกินมากินกัน
เอ้าพอแล้วอ่ะ
มีอย่างให้เด้
พอน้ำบ่น้ำเมียบ่ได้เนาะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อแต่กีกับตำ
วันนี้น้องสายไหมกินข้าวกับหยังลูก
กินข้าวกับ น้ำมันกินข้าวกับตำบักหุ่งกับปิ้งไก่
ไผตำบักหุ่งให้กิน
ขอเฮา
เป็นตาแซ่บแท้เนาะบ่ได้บ่ปลาบ่ได้ไปเอาปลาบ่ ปลาบ่ลงต้องลงต้อนลงดีบ่ ฝนตกอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ตกทุกอย่างตก
อ๋อบ่ได้ไปเอาปลาบ่ได้ปลาบ่
บ่ได้ใส่โต่งมือโต่งเพิ่นมือบนเฮ็ด
อ๋อ หน้าบุญมื้อเช้านี่
ครับ
ปลาจนเต็มมันว่าหมูมีหมูใส่ บ่สอบบ่
บ้าน
อ๋อแม่นาเพิ่นนี่
โอ้ ปลาลงเนาะ
ปลาลงเลยเมื่อคืนนี่นะ
เช้านี้
เช้านี้บ่
สาธุ
ตกเช้านี้
มื้อเช้านี่ฝนก็ตกบ่ล่ะ
บ่พอตกคืนนี้แต่ว่าน้ำมันมาเมื่อเช้าเลย
โอ้น้ำคือสิท่วมบ่เนาะให้นาเนาะ
แม่นท่วมเลย
ว้าโต
ปลาหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าเมืองแรงพูดนี่มีหรือบ่
โดย
แต่ว่าต้อง ถ้าวันต้องปลาใหญ่ลงยามนี่ ยามมื้อแลงถ้าว่าน้ำยังบ่เบิดได้
โดยโดย
ถ้าว่าน้ำเบิดก็ บ่มี เพราะปลาใหญ่มันลงยากถ้าบ่ฮอดยาม
ถ้าบ่ฮอดยามปลาบืนบ่บืนได้เนาะ
ยามปลาลง
แม่น
แม่น
อันน้องอันมา อันใกล้เฮือนเจ้าน่ะก็ อันใกล้นายแม่เฒ่าเจ้าน่ะก็ มันบ่ปืนเลยบ่ บ่ได้เต็มบ่
ปืนกัน เบิ่งกัน
บืนเฮือนบ่น่ะก็
บึงกันมันเข้านี้ ทางนะทางซ้ายใหญ่
โอ้ <laughs> สบายดีเนาะ
ยางมาโรงเรียนแหละกลับมาพอใหญ่ไม่พอ
ใหญ่บ่
ใหญ่แล้วสำแค้นน้องสมัย
มันแม่บ้านเพิ่นน่ะ
ไปโรงเรียนแหละ พอรอเดืองเดืองอยู่ทาง
จับปลาปลามาอีก
จับไม้พอก่อนไปโรงเรียนใหม่แล้วก็
ถ้าได้ปลากับปลาให้น้องเจ้าของอีก
ยันไปน้องซ้ายใหญ่จากสารวม
มันบืนเพิ่นว่าเนาะ นั่นแม่นอยู่พี่น้องเนาะ
ของชาวบ้านเนี่ย ว่าใช่ไหม เจ้าก็จับปลาเป็นอยู่ป่ะ
เป็น
ไม่ว่ามาอยู่นำข่อย เป็นยัง
บ่อยากอยู่นำบ่อยากเบิ่งบ่อยากอยู่นำเจ้า
อยากอยู่นำพ่อป่ะ
ถ้าอยากหยังพอก็ซื้อให้กิน
พ่อก็อย่างยังออกก็ชื่อกินคือกัน
จะมีเงินสิบ่
เอ้า
หากินหากินหลายได้
กินหลายก็
หนาจังเป็นเขา
ฮะ
อิหยังก็
หนาเป็นเขา
ພໍ່ກໍຊິຊື້ໃຫ້ກິນ. ເຈົ້າເຫັນຮ້ານບ່າວຕຽງທອງບໍ່? ຂ້ອຍໄປຝາກເຈົ້າຢູ່ຮ້ານບ່າວຕຽງທອງກໍໄດ້ ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ກິນ ເບິດເທົ່າໃດໃຫ້ລາວຈົດໄວ້ໃຫ້ ຂ້ອຍຈະໄປຈ່າຍນຳຫຼັງ ໄດ້ບໍ່?
ໄປບໍ່? ເມືອຢູ່ພຸ້ນເລີຍເດ້.
ເຈົ້າບໍ່ຕົ້ນພໍ່ເຈົ້າບໍ່ ຖ້າພໍ່ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ເຮົາກໍຢູ່ນຳພໍ່ເຮົາ.
ເຮົາວ່າເຈົ້າຊິເມືອນຳຂ້ອຍ.
ເອົາ ເມືອລ້ຽງນ້ອງນີ້ ถึงມີເງິນເດືອນ ເອົາເມືອບໍ່? ລາວມີລູກຊາຍເດ້.
ພໍ່ເຮົາ ເຮົາເປັນຕາຕົ້ນພໍ່ເຮົາ. ລົດກໍມີຂີ່ແຫຼະ.
ໂອ້
ຢາກຫຍັງພໍ່ກໍຊື້ໃຫ້ກິນ.
ເຂົ້າກິນເບິດ.
ເຂົ້າກິນເບິດ ເປັນສອບ ເຂົາກໍມາຊ່ອຍ.
ກໍເບິດບາດນີ້ ລາວເປັນໜີ້ຢູ່ບາດນີ້ ເອົ້າ.
ໄອ້ນີ້ກໍເຮັດໄດ້ຢາກຕິ ເຮັດແຕ່ເຮືອນຢູ່ລ້າໆ ມັນຊິໄດ້ຫຍັງ?
ຈັກເບິດເນາະ.
ຈັກເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈີຄຳນີ້ເຂົ້າໄປຈຸກເລີຍ.
ເຈີຄຳນີ້ເຂົ້າໄປຈຸກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຄິດວ່ານ້ອງສາຍໄໝຊິເວົ້າແບບນີ້. ຕາຍ
ຈັກຫຼາຍໃຫຍ່ລະເນາະ ຈັກຄວາມລະ
ຈັກຄວາມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາປີໜ້າຈະເປັນສາວບັດນີ້. 10 ເທົ່າໃດແລ້ວນີ້ ອ້າຍ 10 ເທົ່າໃດແລ້ວນີ້?
8 ປີປາຍ 9 ປີນີ້.
ອັນຍັງບໍ່ຮອດ 10 ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້. 9 ປີ.
ສ່ຳລູກສາວຂ້ອຍ.
ສ່ຳກັບນ້ອງນິວບໍ່?
ນ້ອງນິວເດ້.
ພໍ່ອັນໃໝ່ໃຫ້ແດ່.
ຍັງຄາແຂ້ວບໍ່? ເອົ້າ ກິນໝາກກະເສດກັບຄາແຂ້ວບາດນີ້.
ໝາກກະເສດຄາແຂ້ວ.
ໂອ້ ແຂ້ວກະຕ່າຍບໍ່ນີ້? ໂອ້ ແຂ້ວງາມໄດ້ໃຫຍ່ມາເປັນແຂ້ວກະຕ່າຍໄດ້ນີ້.
ນີ້ນັ້ນກໍເລືອດອອກ. ຢ່າອົມແຕ່ເຂົ້າ ຍັງໄປກິນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ເຂົາຢ້ຳປ້ອນນີ້.
ເພາະອັນເດ້
ເຢີ
ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືມັກອົມເຂົ້າ?
ມັກອົມ.
ເລີກບໍ່ໄດ້.
ມັນແຊບບໍ່?
ຍ່ຳແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ນີ້.
ອົມມາແຕ່ນ້ອຍຢູ່ເດ້.
ນີ້ ອົມເຂົ້ານະ ຄືຕອນນົມນີ້.
ຂະໜົມນີ້
ຕິດ <coughs> ຕິດແລ້ວບໍ່ບຸນ? ເພາະວ່ານ້ຳໃນເຂົ້ານີ້ມັນຄ້າຍໆວ່ານ້ອງເພິ່ນອົມແທນແບບນົມນະ ເພາະບໍ່ໄດ້ ນ້ອງສາຍໄໝນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນນົມແມ່ຊ້ຳຈັກບໍ່?
ຊຸມື້ຍັງອົມຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ?
ອົມ.
ອົມ.
ອົມເຂົ້າມັນກໍບໍ່ງາມແລ້ວ ແຂ້ວແມງ.
ໄປໂຮງຮຽນເຮົາກໍອົມ.
ມັນຕະຫຼຸບມັນງາມ ມັນບຸ້ງໄປເດ້.
ເອົາມາ ມາ ມາ.
ອັນນີ້ອົມແຕ່ເທິງໆນີ້ນະ ອົມປະໄວ້ນີ້.
ອົມເທິງໆ ມັນທັງບໍ່ທັນດອນເບິດນີ້. ເລີຍເຈັບບັດນີ້. ບໍ່ຫຍ້ຳນະ ຫຍ້ຳແຕ່ຍັງຈົນໃຫຍ່ ຍັງໃຫ້ມາຫຍ້ຳຢູ່ ບໍ່ຫຍ້ຳແລ້ວ.
ຫຍ້ຳເຮັດຫຍັງ?
ນ້ອຍໃຫຍ່ເປັນສາວບໍ່ມີແຂ້ວອ້າເຂົາແລ້ວ. ສາວແຂ້ວຫ້ຽນ ຜູ້ບ່າວບໍ່ມັກແລ້ວ.
ບໍ່ມັກກໍຊ່າງ.
ເອີ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ແຄໃຜ.
ເອີ
ເຮົາບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກ. ເຮົາບໍ່ແຄໃຜ.
ເຈົ້າມັກເຂົາບໍ່ຊະ?
ເຂົາໃຫຍ່ມາ ເຮົາກໍເອົາຜົວປ້ຳນ້ຳມັນ ແລ້ວກໍຂີ່ລົດວີໂກ້ມາຂີ່ກັບພໍ່ເຮົາ.
ເອົາຜົວປ້ຳນ້ຳມັນ. ໂອ້
ປ້ຳນ້ຳມັນຢູ່ໃສ?
ຜົວປ້ຳນ້ຳມັນເດ້.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ຫາດນີ້.
ເອົາຜົວປ້ຳນ້ຳມັນນີ້ ເອົາເຫຼັກປ້ຳມັນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ເຮົາຈັ່ງບໍ່ຊື້ນ້ຳມັນເລີຍ ມັນເສຍເງິນ.
ໂອ້
ຄວາມຄິດດີ
ຄວາມຄິດດີ ຄວາມຄິດດີ.
ເຈົ້າກໍເອົາແຫຼະ ຄົນຄືເຈົ້ານະ ທ້ອງບັກໃຫຍ່ ເຈົ້າໄປກິນຊີ້ນນຳເຂົາ ພໍດີເລີຍແຫຼະ ເຈົ້າຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ ເງິນກໍເຂົາຊື້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຊື້.
ເວົ້າໄປເລື້ອຍ
ໆ. ອ່ະ ກໍອັນນີ້ ພໍ່ບອກໃຫ້ເອົາຢູ່.
ເວົ້າໄປເລື້ອຍໆ ນ້ອງໄຂ່ໄໝເນາະ. ໃຜມາລະຜູ້?
ເອົາ
ບ່າວຫຍັງ?
ຈຳລາວໄດ້ບໍ່ຫະ?
ບ່າວເມກ.
ບ່າວເມກ.
ເມກຊະ ເມກບໍ່ໄດ້ມາ ເອົາເມກໄປນຳພໍ່ຕຽງ.
ພໍ່ຕຽງໄປໃສ?
ຍັງບໍ່ລົງມາບໍ່?
ພໍ່ຕຽງໄປ
ມາແລ້ວ.
ພໍ່ຕຽງໄປໃສ? ໄປສະຫວັນບໍ່? ເອີ ແມ່ນໄປນະ ໄປມຸກບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ມາກິນ ມາກິນ.
ເວົ້າເປັນເນາະ. ໄປຊະເນາະ. ເບິ່ງ ວ່າບໍ່ໄດ້ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້. ວ່າຫຍັງອັນນີ້?
ໃບ 50.
ອໍ ໃບ 50.
50 ໄປຊື້ຫຍັງໄດ້ແດ່?
ຊື້ຫຍັງໄດ້?
ຊື້ແນວກິນກັບເຂົ້າ.
ຫຼາຍໆຢູ່ບໍ່?
ຫຼາຍໆ.
ໄປໂຮງຮຽນມື້ເທົ່າໃດ? ເອົາລະ ມື້ລະພັນແຫຼະ ຫາເງິນບໍ່ເປັນແລ້ວ.
ໃຈ.
ເອີ ເວົ້າຕົວະແຫຼະອັນນີ້ເນາະ.
1,000 ຊື້ຫຍັງໄດ້ຕິ?
1,000 ຊື້ຫຍັງໄດ້?
1,000 ຊື້ຂະໜົມ.
ຮະ ໄປຊະເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ກ່ອນລູກຫຼະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ມີ ສາທຸ. ໃຫ້ມີເງິນຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍເອົາຜົວປ້ຳນ້ຳມັນ ມີລົດຂີ່ ສາທຸ.
ບອກໄປເລີຍ ຜົວປ້ຳນ້ຳມັນນະ.
ອາດຈະຢາກໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້. ໄປຊະ ບ່າວບຸນເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນັ່ງຫຼິ້ນນ້ອງສາຍໄໝ
ນັ່ງຫຼິ້ນນ້ອງສາຍໄໝກ່ອນພີ່ນ້ອງຈັກໜ້ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນໝາກກະເສກເພິ່ນກ່ອນ ໝາກກະຖິນເພິ່ນກ່ອນຈັກໜ້ອຍເນາະ. ເອົາ ມາພົບພໍ້ກັບບ່າວຍາວ ກໍມານັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຫົວນຳນ້ອງເພິ່ນເທື່ອໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິພາກັນເດີນທາງກັບເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ.